สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับผม Toyota Alphard A30 นะครับคันนี้นะครับเปลี่ยนเบาะแถวกลางนะครับจากเดิมเป็นระบบ manual นะครับเป็นไฟฟ้า 6 ทิศทางทรงมิกกี้เมาส์นะครับ ปรับเอนได้นะครับแล้วก็ยกน่องได้นะครับตัวนี้ เบาะเป็นเจาะหนังรูนะครับ เหมือนของโรงงานนะฮะ มีล้อนวดเย็นนะครับ USB charger นะฮะ แล้วก็ติดตั้งที่วางแก้วในชุดนะครับ ที่วางแก้วนะฮะ มาดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับ ปรับไปชิดก็ตัวนี้นะครับ 6 ทิศทางนะฮะสวิตช์เดินหน้าถอยหลังปรับเอียงเอนเบาะได้นะครับ อันนี้ล้อนวดเย็นระบบนวดเป็นระบบถุงลมนะครับ ระบบนวดเป็นระบบถุงลมนะครับ ระยะตรงกลางสามารถเดินเข้าไปได้แถวแถวหลังนะครับตัวนี้นะครับ สวิตช์ร้อนนวดเย็นนะครับ ปรับเอนได้เลยนะครับถ้าเราปรับเบาะหลังพับยาวไปนะครับ โอเคนะครับผม จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับออกมาชิด